นานมาแล้วยังมีชายชราผู้ยากจนคนหนึ่ง ชื่อว่าทาเคโตริโนะโอกินะ มักจะขึ้นไปตัดไม้ไผ่บนภูเขาอยู่เสมอ วันหนึ่ง เขาก็เหลือบไปเห็นไม้ไผ่ปล้องหนึ่ง จู่ๆก็มีแสงสีทองสว่างวาบขึ้นมา และด้วยความอยากรู้ ชายชราจึงเข้าไปดูใกล้ๆ และเขาก็ต้องรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เพราะมีเด็กหญิงน้อยๆที่ช่างน่ารักน่าชังอยู่ภายใน และเนื่องจากเขาและภรรยาไม่มีลูก เขาจึงนำเด็กคนนั้นกลับมาเลี้ยงด้วยความรักและความเอาใจใส่ และตั้งชื่อให้ว่า คากุยะฮิเมะ คากุยะฮิเมะเติบโตจนเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตางดงามภายในเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้น เรื่องราวความงามของเธอถูกกล่าวขานไปทั่วประเทศ ชายหนุ่มมากมายมาขอเธอแต่งงาน แต่คากุยะฮิเมะก็ปฏิเสธทุกคำขอ วันหนึ่ง จักรพรรดิมิคาโดะก็ได้ยินคำร่ำลือความงามของคากุยะฮิเมะ และเมื่อได้พบกับเธอ พระองค์ก็ขอเธออภิเษกทันที แต่ก็ถูกปฏิเสธเช่นกัน และเมื่อจักรพรรดิใช้กำลังบังคับ จู่ๆเธอก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาของพระองค์ องค์จักรพรรดิจึงรับรู้ได้ว่านางไม่ใช่คนธรรมดา พระองค์จึงยอมตัดใจกลับไป สามปีผ่านไป คากุยะฮิเมะก็ยังคงสวยวันสวยคืน แต่เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง คากุยะฮิเมะก็เริ่มซึมเศร้า เอาแต่มองท้องฟ้ายามค่ำคืน เธอมักจะเพ่งมองดวงจันทร์และร้องไห้ ชายชราเป็นกังวลมากจึงถามเธอไปว่าเป็นอะไร คากุยะฮิเมะตอบว่า แท้จริงแล้วนั้น เธอมาจากดินแดนบนดวงจันทร์ เธอถูกส่งให้มาใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เธอจะต้องกลับไปแล้ว การที่เธอจะต้องจากชายชราและภรรยาไป เป็นเหตุทำให้เธอทุกข์ใจ ชายชราจึงไปปรึกษาองค์จักรพรรดิมิคาโดะ เมื่อถึงคืนวันเพ็ญที่เธอต้องกลับไปยังดวงจันทร์ จักรพรรดิก็สั่งให้องครักษ์ของพระองค์ซ่อนเธอไว้ภายในบ้านอย่างมิดชิด และให้เฝ้าไว้เป็นอย่างดี แต่แล้วก็มีขบวนทูตสวรรค์จากดวงจันทร์ แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สว่างไสวราวกับแสงจันทร์เต็มดวง ลอยล่องมาบนเมฆและลงมาบนพื้นดิน ในขณะที่เหล่าองครักษ์ต่างก็ตาพร่ามัวไปด้วยแสงนั้น ก็ต้องหยุดนิ่งราวกับถูกสาป และไม่มีใครกล้าที่จะทำอะไรทั้งสิ้น คากุยะฮิเมะกล่าวว่าถึงเธอจะรักผู้คนที่เธอรู้จักบนโลกมากแค่ไหน เธอก็ต้องกลับไปยังบ้านที่แท้จริงของเธอ เธอมอบเสื้อคลุมของเธอให้แก่ชายชราคนตัดไม้ไผ่และภรรยา เป็นที่ระลึก และก็มอบจดหมายพร้อมกับยาอายุวัฒนะจำนวนหนึ่งฝากองครักษ์ไปให้แก่จักรพรรดิ จากนั้นทูตสวรรค์ก็นำเธอขึ้นเกี้ยว สวมเสื้อคลุมขนนกให้และนำเธอไปจากพ่อแม่บนโลกมนุษย์ ทั้งสองมองตามอย่างหัวใจแหลกสลายอยู่เบื้องหลัง เหล่าองครักษ์ได้นำของที่นางมอบให้ไปถวายจักรพรรดิและรายงานถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อกลับมาถึงยังปราสาท หลังจากอ่านจดหมายแล้วพระองค์ก็รู้สึกเศร้าใจมาก พระองค์จึงสั่งให้นำจดหมายตอบของพระองค์ไปเผาที่ยอดเขาซูรุกะ โดยหวังว่าข้อความจะถูกส่งไปถึงเธอ และพระองค์ยังสั่งให้เผายาอายุวัฒนะที่เธอมอบให้ด้วย เพราะพระองค์ไม่ปรารถนาจะมีชีวิตยืนยาว โดยที่ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าเธออีก